รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการคนครองธรรมค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ มากันที่วัดสุนทรประชารามในพื้นที่ของอำเภอรามัน จังหวัด YALA นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการประกอบพิธีทางศาสนาของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พุทธศาสนามีความสำคัญต่อสังคมไทยมาอย่างยาวนาน มีลักษณะสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น วัดจึงเปรียบเสมือนสถานที่ศึกษา ปลูกฝังให้ความรู้ในเรื่องของศีลธรรม เชื่อมความสัมพันธ์ ความผูกพัน ระหว่างวัดกับพี่น้องประชาชนชาวพุทธในพื้นที่ วัดสุนทรประชาราม เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลกายูบอเกาะ อำเภอรามัน จังหวัด YALA ได้ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2584 และได้รับวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2489 ศูนย์รวมใจรวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวรามัน และตอนนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาที่วัดสุนทรประชาราม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่ของอำเภอรามันจังหวัด YALA ค่ะ และตอนนี้ค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้อยู่กับคุณลุงสมเกียรตินะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์ชุมชน แล้วก็เป็นรวมไปถึงไกด์ของวัดแห่งนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงคะก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้คุณลุงอะค่ะได้พูดถึงประวัติความเป็นมาของวัดสุนทรประชารามที่นี่ค่ะ
ครับ เดิมๆแล้ว <coughs> จะมีวัด อยู่ซึ่งทางไป พ้นจากโรงพยาบาลไปนะครับเป็นวัดเก่า
ค่ะ อ๋อเป็นวัดเก่าแก่ของรามันเหรอคะ
วัดเก่าครับของรามันเลย
อ๋ออันนั้นชื่อวัดอะไรคะที่นั่น
ตรงนั้นมัน เขาเรียกว่าวัดรามันเฉยๆ
อ๋อวัดรามันแล้วณปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ครับ ไม่มีแล้วเขา
อ๋อไม่มีแล้ว
ทำเป็นอะไรปลูกพืช
อ๋อ
ปลูก ไอ้พวกเงาะทุเรียนอะไรพวกนี้
ค่ะ
ที่ดินมันเป็นที่ดินของวัด
อ๋อค่ะ
ครับเสร็จแล้วก็ อยู่มาก็ มีเฒ่าแก่ อยู่คนหนึ่งซึ่งร่ำรวยมากแกก็
สุนทร ค่ะ
อุทิศ ซื้อที่ตรงนี้
ซื้อที่ดิน
ตลอดถึงหน้าโรงพัก
อ๋อ ให้วัด
แบ่งให้เป็นวัด
อ๋อ
สุนทรตั้งชื่อว่าวัดสุนทรประชาราม
แสดงว่าเจ้าของที่ดินที่เป็นคนซื้อให้นั้นชื่อว่าสุนทร
สุนทรครับ
อ๋อ ค่ะแล้วเถ้าแก่สุนทรนี่ก็คือว่าเป็นคนพื้นที่รามันไหมคะคุณลุงคะ
เฒ่าแก่สุนทร เฒ่าแก่เนี่ย
ค่ะ
คนดั้งเดิมมาแล้วครับผมตอนนั้นผมก็
อืม
เด็กๆแกก็ อยู่มีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ก็คือว่าจากที่ว่าวัดที่อยู่ฝั่งใกล้ๆกับโรงพยาบาลก็กลายมาเป็นวัดสุนทรประชารามที่เราอยู่ณขณะนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับผม ครับผม
แล้วกี่ปีได้แล้วคะคุณลุงคะ
ที่ตั้งวัด
ใช่ใช่ค่ะ
สุนทรประชาราม ก็อายุผมก็ ตอนนี้ก็70 กว่าปีแล้ว
ก็น่าจะ 100กว่าปี
ผม 78ครับ
ค่ะ
มันก็ ผมว่านะตอนนั้นผมเรียนโรงเรียนบ้านรามันนี่แหละ
ค่ะ
ตอนนั้นอายุ10 12 13 ปี
อืมก็วัดก็มีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
วัดมีอยู่แล้วอุโบสถก็
อืม
ยังไม่ได้สร้าง
มี อืม
ทีนี้
ค่ะ
ก็ค่อยก่อร่างสร้างขึ้นมาเป็น
อื ม
อุโบสถขึ้นมา
อืมก็คือด้านหลังของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะคือในส่วนของพระอุโบสถ
ครับผม
ซึ่งก็สร้างคิดว่า น่าจะประมาณอันนี้น่าจะไม่ถึง100ปีใช่ไหมคะคุณลุง
ไม่ถึงครับผมว่าไม่ถึงครับ
อืมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของพี่น้องชาวไทยพุทธที่ได้มาทำประกอบพิธีของศาสนาแล้วก็รวมไปถึงเป็นแหล่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะคุณลุงค่ะ
ครับผม
นอกจากนี้ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงคุณลุงนะคะให้พาพี่ซ่อนไปดูอีกหนึ่งจุดสำคัญต่างๆของวัดสุนทรประชารามกันค่ะ
ครับใช่ครับ
ประวัติตอนนั้นผมเป็นเณรก็ อายุประมาณสัก12 13มีตาคนหนึ่งแกก็มาอยู่ในวัดอยู่ที่บก.ตรงเนี้ยที่สร้างใหม่ แล้วแกก็สร้าง ก็ไอ ช่วงนั้น ก็ไม่มีพระประธานช่วงนั้นครับไม่มีพระประธานอยู่ในบก.นี้ ก็เลย ให้ตาลุงมาสร้างให้ แล้วก็ไม่ได้บวช ก็เลยเรียกหลวงพ่อเณร ไม่ได้บวชไม่ได้ยัด กลายเป็นหลวงพ่อเณร
คือด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้คือวิหารอะไรคะคุณลุงคะ
วิหารหลวงพ่อโตครับ
ค่ะอันนี้ก็คือมีความสำคัญยังไงกับในส่วนของวัดสุนทรประชารามคะ
เดิมที จะ หาพระพุทธรูปมาใส่ที่ศาลาการเปรียญใช่ไหม
ค่ะ
บังเอิญว่าของ ที่ไหนไม่ทราบเขาเชิญมาก่อน
อืม
ไอเราจะไปเอาหลวงพ่อโตที่วัดหน้าถ้ำก็พอดีเลยไป รู้สึกว่างานทอดกฐินแล้วผมไปเอามา
ค่ะ
ปรากฏว่า ความศักดิ์สิทธิ์คือ ชายทหารประมาณ10 กว่านาย ยกไม่ไหว ยกขึ้นรถไม่ไหวเลย
ค่ะ
ผมไปอาราธนา ผมอยู่ในวงกลองยาวนะก็อาราธนาไปงั้นขอนิมนต์มาประจำอยู่ที่วัดรามันวัดสุนทรประชาราม นะครับ เรายกพวกกลองยาวประมาณ 5-6 คนยกขึ้นรถสบายสบายผมก็โอ้โหปาฏิหาริย์นี่แหละครับหลวงพ่อโตเลยเป็นที่เคารพสักการะ ในความอภินิหารของท่าน เลยได้สร้าง
ค่ะ
เป็นอะไร
วิหาร
สวิหารหลวงพ่อโตขึ้นมา
ค่ะ
พร้อมกับ นิมนต์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาด้วยครับผม
ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครนะคะมีโอกาสนะคะมาในพื้นที่ของอำเภอรามันก็อย่าลืมมาแวะสักการะนะคะในส่วนของหลวงพ่อโตแล้วก็รวมไปถึงหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดบริเวณของวัดสุนทรประชารามอำเภอรามันจังหวัดยะลาแห่งนี้ค่ะ
ครับ สักการะได้เลยครับ ครับ ครับ ครับ
วัดสุนทรประชาราม อีกหนึ่งศูนย์รวมใจ ศูนย์รวมความศรัทธาของชาวพุทธ ในพื้นที่อำเภอรามัน จังหวัดยะลา และวัดยังเป็นสถานที่ชุมนุมเพื่อเป็นที่ประชุม หรือเพื่อเป็นชำระจิตใจของผู้คน นับได้ว่า วัดมีอิทธิพลต่อคนไทย ตั้งแต่อดีตมาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยมาอย่างช้านาน ศูนย์รวมความเชื่อต่างๆ ในเรื่องของไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล สถานที่รวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รวมถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาคนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทางด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต ใช้คุณธรรม และสติปัญญาในการดำเนินชีวิต เพื่อพัฒนาตนเอง และร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาชุมชน พัฒนาสังคม และพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
ก็ ขอเจริญในธรรม ญาติโยม ทุกคนทุกท่าน วันนี้ รายการ คนครองธรรม ซึ่ง ให้มาจัดที่ อำเภอรามัน วันนี้อาตมาภาพ <coughs> ก็ ขอ ให้หัวข้อธรรม ใน หัวข้อ <coughs> สังฆวัตถุธรรม สังฆวัตถุธรรมนี้ถือว่าเป็นธรรม เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ของ ผู้คน ที่ ให้อยู่รวมกัน แบบ มีความสามัคคีมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกันและกัน สังคมมนุษย์เราหากขาดสังคหวัตถุธรรมนั้น ถือว่า จะ <coughs> เป็นสังคมที่ เห็นแก่ตัว แต่ว่าเมื่อเรามี สังคหวัตถุธรรม ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส สังคหวัตถุธรรมนี้เป็นเครื่องร้อยลัด จิตของ มนุษย์ให้มีความสมานฉันท์มีความกลมเกลียวมีความเอื้อเฟื้อต่อกันและกัน สังฆวัตถุธรรมนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้4ประการด้วยกัน ประการที่1ก็คือ ทานการให้ ประการที่2ก็คือปิยวาจา วาจา ที่ ไพเราะ ประการที่สามสมานัตตา การบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์และประการที่สี่ สมานัตตา ก็คือเป็นผู้วางตนเหมาะสม นะครับ สังคมณปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ย มี เมตตา มีความเอื้อเฟื้อกันตั้งแต่ยุคอดีต ก็คือเราเนี่ยเป็นประเทศที่ มีการให้ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเราเวลาประสบกับภาวะต่างๆคนในประเทศก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยการหยิบยื่นน้ำใจไมตรีให้แก่กันและกัน ในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเวลาเกิดภัยไม่ว่าจะเป็น ภัยที่เกิดจากอุทกภัยก็ดีน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นภาคใดของประเทศ คนไทยก็จะหยิบยื่น สิ่งของบริจาคสิ่งของช่วยเหลือ เพื่อนร่วมประเทศ ให้ ในยามที่ เพื่อนภายในประเทศได้รับความทุกข์เดือดร้อนจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้ แม้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี2ปีที่เกิดขึ้นเมื่อมีโรคภัยระบาดก็คือโรคโควิด -19 คนไทยแม้จะได้รับผลกระทบ ทุกภาคส่วนแต่ว่าเราก็หยิบยื่นน้ำใจไมตรี ให้แก่กันและกันโดยการบริจาคสิ่งของบ้าง ช่วยเหลือด้านการแพทย์อะไรต่างๆบ้างบางคนก็ สละตนเป็นจิตอาสาไปช่วยเหลือ เพื่อนบ้านที่ <coughs> ได้รับความเดือดร้อนติดโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้ นี่เรียกว่า เป็นการให้ทั้งสิ้น ฉะนั้น <coughs> เขาจึง พูดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแห่งการให้ เป็นประเทศแห่งรอยยิ้ม นี่ให้ในเบื้องต้นให้วัตถุให้สิ่งของช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ฉะนั้นเมืองไทยจึงเป็น เมืองพุทธที่น่าอยู่ เพราะว่าเราปฏิบัติตามหลักของการให้ในวัตถุธรรม อาสังขาวัตถุธรรมประการที่หนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัส ฉะนั้น ผู้ให้เนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสเป็นสุภาษิตว่าทัทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นที่รักของคนทั่วไปนี่เป็นประการที่หนึ่งเรียกว่าในหลักของสังคหวัตถุธรรม ประการที่หนึ่ง และเขายังร้อยกรองว่า คนไทยเนี่ยคอยสอดคอยส่อง คอยเมียงคอยมอง บ้านใกล้เรือนเคียงคอยเรียกขานนะครับ ไต่ถามยามทุกข์ข้าวสุกข้าวสารช่วยเหลือเจือจานกันด้วยน้ำใจ เมตตาอารีมีความเอื้อเฟื้อพริกอยู่เรือนเหนือเกลืออยู่เรือนใต้ พี่เอาไก่มาน้องเอาหมูไปวิสัยคนไทยย่อมมีเมตตาความเมตตาก็คือ การที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันรู้จักให้แบ่งปันกัน นะครับนี้คือวิสัย ของชุมชนไทยพุทธ ที่ปฏิบัติตามหลักของสังคหวัตถุธรรมในข้อที่1ข้อที่2ปิยวาจา ปิยวาจาก็คือ <coughs> การ เจรจาที่ไพเราะ คำพูดที่อ่อนหวาน พูดสมานไมตรีต่อกันและกันนี้ก็ทำให้เกิดความกลมเกลียวความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชน เป็นเครื่องร้อยรัดร้อยกรองให้ชุมชนนั้นมีความ เป็นปกติไม่แตกแยกไม่เกิดความร้าวฉานเพราะว่าคนเนี่ย <coughs> ที่จะผิดใจกันในเรื่องคำพูดนี้เป็นส่วนใหญ่ นะครับในเรื่องนี้วาจาที่ พูดกันด้วย ความ ตั้งใจ ที่จะให้เกิดความสามัคคี นะครับ ทำให้ <coughs> สังคมนั้น มีความปกติสุข เหมือนตัวอย่างที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัส ในวาจาที่ ไม่เป็นสุภาษิตในเรื่องโคนันทวิสารที่เศรษฐีผู้หนึ่งเลี้ยงโคไว้ตัวหนึ่งแล้วก็นำโคนั้นไป รับจ้าง ลากเกวียน นะครับแต่ว่าเศรษฐีผู้นี้พูดกับโคของตนเองว่าไอ้เจ้าโคขี้เกียจเจ้าจงลากเกวียน500เล่มนี้ไป ปรากฏว่าโคเนี่ยได้ฟังวาจาของเจ้าของ พูดแค่นี้ ยังไม่เป็นที่ชอบใจของตนเองว่าทำไม เจ้าของ ของตนเองเนี่ยถึงพูดจาหยาบคายอย่างเนี้ย ก็เลยตนเองไอ้โคเนี่ย ก็เลยไม่ยอมลากเกวียน ทำให้เศรษฐีต้องแพ้ พนัน แล้วก็โคก็เลยเห็นว่าเศรษฐีเนี่ย <coughs> แพ้การพนันแล้ว ก็เลย บอกแก่เศรษฐีว่าท่านจะให้เราลากเกวียนใหม่ก็ได้ท่านจงไปพนันใหม่ ท่านจงไปพนันใหม่แต่ท่านต้องพูดกับเราดีๆพูดกับเราดีๆจะใช้เราเนี่ยต้องพูดกับเราดีๆทีนี้เศรษฐีก็เลยพูดใหม่ ท้าพนันว่าให้โคเนี่ยลากเกวียน 1,000 เล่มทีนี้เพิ่มไปเป็น2 เท่า ก็เลยพูดว่าเจ้าโค เจ้าพ่อจงลากเกวียนไป ลากเกวียนไปทีนี้โคเมื่อได้ฟัง วาจาอย่างนั้นก็เลยลากเกวียน ทำให้เศรษฐีชนะการพนัน นี่ฉันใดก็ฉันนั้นแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ฟังถ้อยคำ ที่สุภาพกับไม่สุภาพเนี่ยเขายังมีความคิดที่แตกต่างกัน ฉะนั้นนับภาษาอะไรกับมนุษย์ มนุษย์ก็เช่นเดียวกันทุกคนอยากจะฟังคำที่ไพเราะอ่อนหวานคำที่เป็นประโยชน์นะครับไม่มีใครที่อยากจะด่าทอกันทำให้เกิดความร้าวฉาน แตกความสามัคคีเกิดขึ้นฉะนั้นคำว่าปิยวาจาในที่นี้วาจา ที่ สุภาพไพเราะก็ทำให้เกิด ความสมัครสมานความกลมเกลียวร้อยลัดบุคคลรอบข้างเราจะมีบริวารมากมีพวกมากก็เพราะวาจาของเราเป็นอีกประการหนึ่ง นอกจากการให้เป็นเบื้องต้นแล้ว วาจา สุภาพก็เป็นสิ่งร้อยลัดใจเป็นประการที่สองประการที่สาม อัตถจริยาอัตถจริยาก็คือการประพฤติตนเป็นประโยชน์ การประพฤติตนเป็นประโยชน์ก็คือรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลในกิจการงาน ของชุมชน ก็คือการทำตน ของเรานั้นให้เป็นประโยชน์รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูล ใน กิจของส่วนรวม นะครับในกิจของส่วนรวมถ้าในปัจจุบันเขาเรียกว่าพวกจิตอาสา พวกจิตอาสา พวกจิตอาสานี่ก็คือพวกที่ชอบขวนขวายในกิจที่เป็นสาธารณกุศล สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ของชุมชนของหมู่บ้าน นะครับก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลในเหตุต่างๆในเหตุต่างๆที่ <coughs> เขา มีกิจกรรมเกิดขึ้น การช่วยเหลือในกิจกรรม คนที่ ช่วยเหลือกิจการงานของสังคมอยู่บ่อยๆเนี่ยจะมีพวกมาก จะเป็นเครื่องร้อยลัดใจของบุคคลอื่นได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเมื่อตนเองมีกิจอะไรต่างๆคนอื่นก็จะหยิบยื่น ความร่วมมือเข้าช่วยเหลือเช่นเดียวกันเพราะว่าตนเองเนี่ยไม่วางเฉยในกิจการงานของผู้อื่นฉะนั้น เหมือนกับ ชุมชน แต่ก่อนที่ว่า หมู่บ้านที่ในสมัยก่อนที่ เขาทำอาชีพ เกษตรกรรม เราจะเห็นได้ว่าแต่ก่อนเนี่ย คนที่ทำอาชีพเกษตรกรรมเนี่ย เวลาเขาจะเกี่ยวข้าวเนี่ย เขาก็จะมีการลงแขกเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับมีการลงแขกเกี่ยวข้าว วันนี้ไป ไร่ของคนนั้น พออีกวันหนึ่งหมดจากของคนนี้แล้วก็ไปช่วยไร่ของคนโน้นคือเวียนกันในหมู่บ้านเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้นี่เรียกว่า เป็นการปลูกความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนเพราะเรามีกิจกรรมอยู่บ่อยๆกิจกรรมอยู่บ่อยๆกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ ที่เป็นประโยชน์แก่ ส่วนรวม นะครับช่วยเหลือกันในกิจการงานเหล่านี้ นี้จึงเป็น เครื่องร้อยลัด ใจ ของ คนทั่วไปในเหตุประการที่3ในเหตุของสังฆวัตถุธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสนะครับแล้วก็ <coughs> ประการที่4ก็คือสมานัตตา สมานัตตาก็คือการวาง ตน เสมอต้นเสมอปลาย คือวางตนเสมอต้นเสมอปลาย <coughs> ก็คือคนที่ วางตน อย่างเรียบง่าย ไม่ว่าจะได้อะไรมาก็ <coughs> ไม่ว่าจะได้ยศได้ตำแหน่ง หรือว่า อะไรต่างๆมา ก็จะเป็นคนเรียบง่าย เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลาย นะครับคือไม่เห่อกับสิ่งเหล่านั้น ไม่เห่อกับสิ่งเหล่านั้นแม้จะได้ยศถาบรรดาศักดิ์สูงขึ้นแต่ว่าก็ยังคง วางตน อย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับไม่ว่าจะเป็นกับ ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ที่เป็นบริวารหรือคนแวดล้อมรอบข้าง นะครับนี้เป็นหลักของ ผู้ ที่เป็นผู้นำนะครับในข้อนี้นี้ก็ถือว่า คือ ไม่ <coughs> ยิงลำพอง ในยศถาบรรดาศักดิ์ที่ได้มานะครับหลักธรรม4ประการนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า บุคคลผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามหลักสังคหวัตถุธรรมทั้ง4ประการไม่ว่าจะเป็นการให้ก็ดี ปิยวาจาการพูดที่สมานน้ำใจ ให้ บุคคลอื่น ฟังแล้วเกิดความ เข้าใจแล้วก็เป็นประโยชน์ก็ดี การวางตน การที่บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมก็ดีแล้วก็การวางตัวอย่างเหมาะสมก็ดีหลักธรรม4ประการนี้เป็นเครื่องร้อยลัด ให้คน รอบข้างนั้น ได้ มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะเราประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมทั้ง4ประการดังที่กล่าวแล้ว ย่อมที่จะ เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อชุมชน แล้วก็ <coughs> แก่ประเทศชาติของเรา ฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าเป็นธรรมเป็นเครื่องร้อยลัดใจ ของบุคคลอื่นในหลักธรรมทั้ง4ประการนี้ นะครับก็ในเหตุหลักธรรมทั้ง4ประการก็ ขอวิสัชนากล่าวให้ฟังแต่เพียงย่นย่อแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านผู้ฟังรายการคนครองธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อนุปทาจิตตสะวิโมกโข แปลว่า จิตเป็นสุขเพราะรู้จักปล่อยวาง
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะที่รายการคนครองธรรมค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่ของอำเภอรามันจังหวัด YALA กับวัดสุนทรประชารามอำเภอรามันจังหวัด YALA ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะและวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดหลักธรรมคำสอนที่พระอาจารย์ได้มอบไว้ให้นั่นก็คือหัวข้อสังคหวัตถุค่ะเชื่อค่ะว่าถ้าเราชาวพุทธทุกคนนะคะได้นำหลักธรรมสังคหวัตถุมาปฏิบัติแล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจนั้นเราก็สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีสติค่ะครั้งต่อไปนั้นนะคะรายการคนครองธรรมค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ค่ะรายการคนครองธรรมก็หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ